สวัสดีครับพบกับผมจอไรเดอร์ครับณขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครปฐมครับแถวๆสนามจันทร์นะครับพาทุกท่านนั้นมาชมศูนย์บริการรถมอเตอร์ไซค์ Honda รูปแบบใหม่นะครับเป็นที่แรกของประเทศไทยครับจะมาอย่างไรและจะมีรูปแบบในการ service อย่างไรไปชมกันเลยครับ เอาละครับณตอนนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ Honda Service Express นะครับศูนย์บริการรถมอเตอร์ไซค์ Honda รวมถึงอะไหล่แท้ครบวงจรนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยที่มีรูปแบบแบบนี้นะครับผม ผมอยู่ภายในบริเวณของ Honda Service Express เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าดูทันสมัยมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซน service ต่างๆซึ่งมีถึงเก้าช่องด้วยกันนะครับ พื้นที่ใช้สอยนี่เยอะมากอันนี้ก็จะเป็นงานเล็กๆนะครับ Service Zone เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ pit เนี่ยก็ทำให้ช่างนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่นี่ก็คือ Honda Service Express จริงๆแล้วมันคืออะไรครับพี่
ครับ ศูนย์บริการแบบใหม่นะครับเพื่อให้กับลูกค้าและผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกสบายใกล้บ้านโดยเราจะมีช่างบริการซ่อมบำรุงทุกอาการพร้อมทั้งมีอะไรไว้คอยบริการเร็วง่ายอุ่นใจชัดเจนครับเร็วเนี่ยคือเราจะมีช่องบริการ Express Pit ลูกค้ามาตรวจเช็คตามระยะจะเสร็จภายใน สิบห้า นาทีครับง่ายเนี่ยครับคือเป็นระบบ digital service นะครับลูกค้าสามารถมารับบริการเนี่ยล่วงหน้าได้เลย
ก็คือคีย์ข้อมูลเอาไว้แล้วก็รอลูกค้ามาใช้บริการนั่นเอง
อ่าใช่ครับ
อย่างคำว่าอุ่นใจแหละครับที่นี่เนี่ยในเรื่องของช่างนั้นมีการผ่านการอบรมมาจากทาง เอ พี Honda แล้วคือมาตรฐานเดียวกันกับทาง เอ พี Honda ที่กำหนดไว้เลย
ใช่ครับชัดเจนเนี่ยคือเราจะมีการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้ากันเลยว่ามาใช้บริการครั้งนี้จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่
เร็วง่ายอุ่นใจชัดเจนการันตีไหมพี่ว่ามันเจ๋งจริง
การันตีแน่นอนครับชัวร์แน่นอนครับ
และนี่ก็คือบริเวณของห้องสต็อกนะครับของ Honda Service Express ครับซึ่งต้องบอกว่าครบครันจริงๆครับที่นี่ที่เดียวครับรับรองได้เลยครับว่ามีทุกชิ้นแน่นอนครับมีในเรื่องของตัวฉลากติดบาร์โค้ดอย่างชัดเจนนะครับใช้ไป สิบ สิบ ปีก็ไม่หักนะครับ เรามาดูในโซนของพื้นที่รับรองลูกค้าบ้างนะครับต้องบอกว่าโอ้โหอารมณ์เปลี่ยนเลยเพราะว่าแอร์เย็นมากแล้วก็ที่นั่งกว้างขวางนะครับมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เอารถมาตรวจเช็คสภาพค่ะ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถเลยเอารถมาใช้บริการที่นี่
อืม
พนักงานเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยก็มีห้องรับรอง แอร์เย็น แล้วก็มี Wi-Fi ให้หนูเล่นฟรีเลยค่ะ
โอเค และนี่ก็คือโซนของ Express Pit นะครับซึ่งมีช่องบริการถึงสามช่องด้วยกันนะครับที่เขาบอกว่าให้บริการเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับการบริการช่องทางด่วนพิเศษเนี่ยเพียงแค่สิบห้านาทีเหรอ
ครับ สิบห้านาทีครับ
ทำอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเลยน้ำมันเครื่อง
ครับ
เฟืองท้าย
อืม
ไส้กรองอากาศหัวเทียนแน่นอนครับ
โอ้
ครับ แล้วก็เช็คระบบสิบรายการผมเช็คให้ได้หมดทุกอย่างเลย
โหก็ถือว่าเป็นการทุ่นเวลามากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเรื่องของเวลานั้นสำคัญมาก เป็นยังไงบ้างครับ มาใช้บริการที่นี่
แป๊บเดียว สิบห้า นาทีอะค่ะ ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ
ช่างของ Honda ด้วยก็เลยมั่นใจเลือกที่จะมาใช้บริการที่นี่ครับ
เคสเล็กเคสใหญ่เขาก็น่าจะจัดการได้ไม่มีปัญหา
อยากได้อะไหล่แท้ครับ
พอดีว่าเป็นคนในพื้นที่อะค่ะ แล้วก็ที่นี่มีความสะดวกสบายรวดเร็วค่ะ
อะไรแล้วก็ราคาเขาจะบอกหมดครบครับ
เร็วมากนะ เพราะว่าหมวกกันน็อกยังไม่ถอดเลย
ครับผม อาชีพอย่างผมต้องใช้ความเร็วหน่อยพี่
พวกเรายินดีให้บริการและต้อนรับครับลูกค้าทุกท่านครับที่มีเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ
สามารถที่จะมาที่ Honda Service Express ได้หมดเลย
ใช่ครับ
เร็วง่ายอุ่นใจชัดเจนตามสโลแกนจริงๆนะครับ มาเพียงแค่ สิบห้า นาทีใช้เวลาสั้นๆ ก็สามารถที่จะ service ขั้นพื้นฐานได้เสร็จสรรพนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับโมเดลแบบนี้นะครับทาง Honda นั้นแจ้งเอาไว้ว่าจะมีเร็วๆนี้อาจจะเรียกว่าทั่วประเทศก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ขี่รถมาแล้วนะครับ ขออนุญาตทำการ service ก่อนว่า Service Express นั้น สิบห้า นาทีจริงหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ